การนวดแบบราชสำนักรักษาภาวะข้อไหล่ติด การรักษาภาวะข้อไหล่ติดโดยการนวด จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อคลายตัว โดยเฉพาะบริเวณบ่า ไหล่ และช่วยปรับการไหลเวียนของเลือดลม ในร่างกายให้ไหลเวียนได้ดีขึ้น ช่วยบรรเทาอาการปวด และทำให้สามารถยกหัวไหล่ได้องศามากขึ้น การนวดไทยแบบราชสำนัก ก่อนทำการนวด แพทย์ผู้ให้การรักษาต้องซักประวัติตรวจร่างกาย และวินิจฉัยโรค ถ้าพบว่า ผู้ป่วยเป็นโรคหัวไหล่ติด ที่เกิดจากลมลำบอง ซึ่งมีอาการปวด บวม แดง ร้อนของกล้ามเนื้อ ควรระมัดระวังในเรื่องของแรงที่ใช้ในการกด และห้ามไม่ให้มีการเขยื้อนหัวไหล่ เพราะจะทำให้ไปเพิ่มการทำงานของธาตุลม และเป็นเหตุไปส่งเสริมให้สมุตฐานธาตุไฟกำเริบขึ้น ผู้ป่วยอาจมีการอักเสบบวม แดง ร้อนมากขึ้นได้ หากผู้ป่วยเป็นโรคไหล่ติดที่เกิดจากลมปลายปัดคาด กล่าวคือมีอาการปวดหรือไม่มีอาการปวด และไม่พบว่ามีอาการบวม แดง ร้อน ก็สามารถกดนวดด้วยวิธีการเขยื้อนไหล่ได้ เพื่อให้เกิดการคลายตัวของกล้ามเนื้อ และเส้นเอ็นที่ยึดอยู่ให้คลายออก และเปิดให้เลือดลมที่อั้นอยู่ไหลเวียนสะดวกขึ้น หลังจากการนวดเพื่อรักษาภาวะข้อไหล่ติดทุกครั้ง ควรมีการประคบสมุนไพร เพื่อเป็นการช่วยกระตุ้นให้เลือดไหลเวียนให้ดีขึ้น ช่วยลดอาการบวม บรรเทาอาการอักเสบ ของกล้ามเนื้อบริเวณหัวไหล่ การนวดรักษาภาวะข้อไหล่ติดเฉียบพลัน สาเหตุจากลมลำบองมี2สูตร การนวดรักษาภาวะข้อไหล่ติดเรื้อรัง สาเหตุจากลมปลายปัดคาดมี2สูตร รายละเอียดดังต่อไปนี้ การนวดรักษาภาวะข้อไหล่ติดเฉียบพลัน สาเหตุจากลมลำบอง สูตรที่1 ประกอบไปด้วย 1. การนวดพื้นฐานบ่า 2. การนวดสัญญาณ 1-5 หัวไหล่เน้นสัญญาณ 1 กับ 5 ห้ามเขยื้อนหัวไหล่ รายละเอียดดังนี้ 1. พื้นฐานบ่า จังหวะที่ 1 วางนิ้วหัวแม่มือคู่ กดบนแนวกล้ามเนื้อบ่า เริ่มจากชิดร่องข้อต่อกระดูกหัวไหล่ด้านบน กดไล่ไปจนถึงปุ่มกระดูกต้นคอ โดยผู้นวดยืนอยู่ในท่าหกสูง ใช้น้ำหนัก 50 ปอนด์เที่ยวที่ 1 จังหวะที่ 2 วางนิ้วหัวแม่มือคู่ กดไล่จากชิดปุ่มกระดูกต้นคอตามร่องกล้ามเนื้อบ่าถึงข้อต่อกระดูกหัวไหล่ โดยผู้นวดยืนอยู่ในท่าหกกลางใช้น้ำหนัก 70 ปอนด์เที่ยวที่ 2 จังหวะที่ 3 วางนิ้วหัวแม่มือคู่ กดบนแนวกล้ามเนื้อบ่า ตรงชิดร่องข้อต่อกระดูกหัวไหล่ด้านบน กดไล่ไปจนถึงปุ่มกระดูกคอ โดยผู้นวดอยู่ในท่าหกต่ำ ใช้น้ำหนัก 90 ปอนด์ เที่ยวที่ 3 การนวดครั้งต่อไปใช้น้ำหนัก 90 ปอนด์ตลอด จำนวนครั้งผันแปรตามอาการของคนไข้ 2. สัญญาณ 1-5 หัวไหล่ เน้นสัญญาณ 1 กับ 5 ห้ามเขยื้อนหัวไหล่ สัญญาณ 1 ใช้นิ้วเดี่ยว คว่ำมือ นิ้วชี้แตะดุมไหล่ มือข้างที่ใกล้ผู้ป่วย อีกมือจับข้อมือผู้ป่วยหงาย ยกสูงระดับสายตา กดจุดตัดระหว่างกล้ามเนื้อต้นแขนกับขอบสะบักด้านนอก กดดันเฉียงเข้าหาตำแหน่ง